สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกๆคนนะ พี่น้องครับผมลุงธัช Channel วันนี้มาพบพี่น้องของเราในสิบเจ็ด กุมภาหกห้าผมจะมานำเสนอเด่นล่างตัดหกสูตรเมื่อกี้ผมลงดับสิบ ล่างหกสูตรไปแล้วทีนี้จะเหลือหน่วยล่างครับหกสูตร มาครับฟังคำเตือนเลยดีกว่าพี่น้องครับแล้วรับชมเลย คำเตือนครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและเอาไปใช้คลิปวิดีโอที่นำเสนอท่านต่อไปนี้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นครับในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลช่องของเราสนับสนุนเฉพาะสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นครับไม่สนับสนุนสิ่งกฎสิ่งผิดกฎหมายทุกกรณีครับด้วยความหวังดีจากลุงธัช Channel ครับ มาครับ ผมจะเริ่มคำนวณงวดสุดท้ายเลยนะครับแต่สูตรนี้เดินมายี่สิบสามงวดยังไม่ผิด สูตรนี้ ร้อยที่หนึ่งร้อยที่สองร้อยที่สามร้อยที่สี่บวกสาม ยี่สิบสามงวดยังไม่ผิด ร้อยที่หนึ่งร้อยที่สองร้อยที่สามร้อยที่สี่บวกแปดเมื่อกี้บวกสามอันนี้บวกแปด ยี่สิบสามงวดเช่นกันยังไม่ผิดครับสิบที่หนึ่งสิบที่สองสิบที่สามสิบที่สี่บวกด้วยเก้ายี่สิบสามงวด ไม่ผิดเช่นกันครับ ร้อยสิบหน่วยที่หนึ่งบวกร้อยที่สองบวกด้วยเก้ายี่สิบสามงวด ลุงธัชมีสถิติแค่ยี่สิบสามงวดนะครับย้อนหลัง เลยไปกว่านั้น ไม่รู้ครับเราไม่มีสถิติ พี่น้องไปลอง ไล่ค้นย้อนเอาเนาะ หน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่ อันนี้สิบเก้างวดครับและร้อยสิบหน่วยที่หนึ่งบวกร้อยที่สองบวกหนึ่งสิบเก้างวด มาคำนวณงวดสุดท้ายเลยครับ ร้อยที่หนึ่ง ที่สองที่สามที่สี่ เก้าบวกห้าเป็นสิบสี่ครับ สี่บวกสามเป็นเจ็ด เมื่อกี้บวกสี่ไปแล้วนะครับ ทีนี้บวกแปดนะครับ เก้า สี่ แปด บวกแปดเป็นสิบหกนะครับ แปดบวกแปดเป็นสิบหก เก้า เก้า สี่ แปด เก้า เก้า สี่ แปด แปดบวกสาม เป็นสิบเอ็ดเมื่อกี้ลืมบวกสามพี่น้องครับผมลืมบวกสาม ต้องบวกสามก่อนนะครับ เก้าบวกศูนย์ได้เก้าบวกห้าได้สิบสี่บวกสี่ได้สิบแปด อ่ะผมลบชุดนี้ทิ้งเลยครับเอาใหม่ผมเริ่มต้นใหม่ดีกว่าพี่น้องครับ ร้อยที่หนึ่งร้อยที่สองร้อยที่สามร้อยที่สี่บวกด้วยสาม เก้าบวกศูนย์ได้เก้าบวกห้าได้สิบสี่บวกสี่ได้แปด แปดไม่บวกสามได้หนึ่งนะครับเราได้หนึ่ง ร้อยที่หนึ่ง ร้อยที่สองร้อยที่สามร้อยที่สี่บวกด้วยแปดนะครับพี่น้องครับทีนี้เมื่อกี้บวกสามทีนี้บวกแปดนะบวกแปดนะ เก้าบวกศูนย์ได้เก้าบวกห้าได้สิบสี่ บวกสี่ได้สิบแปด แปดไปบวกแปดได้สิบหกครับ สูตรที่สามสิบที่หนึ่งสิบที่สองสิบที่สามสิบที่สี่ บวกด้วยเก้านะครับพี่น้องครับทีนี้ บวกด้วยเก้า สี่ศูนย์ศูนย์แปด แปดบวกเก้าเป็นสิบเจ็ดพี่น้องครับเราได้เจ็ด สูตรที่สี่ครับร้อยสิบหน่วยที่หนึ่ง บวกร้อยที่สอง บวกด้วยเก้า เก้าบวกสี่เป็นสิบสามบวกสองเป็นสิบห้าบวกศูนย์เป็นสิบห้า สิบห้าบวกเก้าเป็นยี่สิบสี่ครับเราได้สี่ดับ สูตรที่ห้าครับหน่วยที่หนึ่งหน่วยที่สองหน่วยที่สามหน่วยที่สี่ บวก ไม่มีบวกนะครับ สอง สาม สอง เจ็ด ได้เจ็ดดับครับ สุดท้ายครับร้อยสิบหน่วยที่หนึ่ง บวกร้อยที่สองบวกหนึ่งนะทีนี้ครับ เก้าบวกสี่เป็นสิบสามบวกสองเป็นสิบห้าบวกศูนย์ก็ได้ห้าบวกหนึ่งเป็นหก มาครับตัดเลยครับตัดเอาเลขที่ไม่ดับ หนึ่งดับไปแล้ว ไม่มีศูนย์พี่น้องครับศูนย์ หนึ่ง สองไม่มี สองไม่ดับสาม ไม่ดับสี่ไปแล้วห้า หก เจ็ด แปด เก้า เพราะฉะนั้นเหลือหลักหน่วยอยู่ศูนย์ สอง สาม ห้า แปด เก้า และหลักสิบเหลืออะไรพี่น้องครับ หลักสิบเหลือหนึ่งสองสามห้าเก้าพี่น้องครับถ้าจะมาชนจะเหลือกี่ตัว มาผมชนให้ดูครับ มาต่อพี่น้องครับ จะมีเท่านี้ครับชนกันทั้งหมด เยอะไหมครับห้าหกสามสิบตัว แล้วผมจะตัดให้แบบนี้นะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะเยอะนะครับ ผมตัดออกมาแล้วครับ เหลือกี่ตัวครับหนึ่ง สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เหลืออยู่แปดตัวครับ มายังไม่พอพี่น้องครับผมจะตัดออกมาอีกนะครับ ผมจะให้เหลือสองตัว ที่จะให้เน้นก็คือตัวนี้ครับ ห้าเก้ากับ เก้าศูนย์ นี่ครับในชุดนี้ผมเลือกออกมาสองตัวครับ ผมเลือกออกมาสองตัว โดยเฉพาะเก้าศูนย์นะครับพี่น้องครับโดยเฉพาะตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นรองนะครับอ่ะ นี่ครับ ถ้าสี่ตัวจะมีอยู่ที่เท่านี้ครับ ห้ากับหนึ่ง สอง ผมชอบสองชอบเก้าชอบศูนย์ งวดนี้ครับ นี่คือชุดดับหน่วยล่างหกสูตรตัดกับสิบล่างหกสูตรเหลือเท่านี้ครับพี่น้องพี่น้องชอบตัวไหน ถ้าพี่น้องชอบตัวไหนค่อยไปใช้นะครับลองไปเทียบเคียง ว่าพี่น้องมีเลขในใจหรือยังลองไปชนกันดูครับ ถ้า ไปตรงกับพี่น้องค่อยใช้นะครับมาครับส่วนนี้เดินทางมาถึงแค่นี้พี่น้องครับก่อนจะจากกันผมลุงธัช Channel ขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนวันนี้ขอให้โชคดีครับคลิปนี้วันนี้สวัสดีครับ